คลิปนี้เฮียอยากบอกความจริงอะไรบางอย่าง ให้บรรดาเมียๆทั้งหลายได้ฟังว่า การที่ให้เงินผัวไปแต่งรถนั้น บางทีมันก็มีข้อดีที่พวกมึงคาดไม่ถึงนะครับ เมียหลายๆ คนยังคงมีความคิดที่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมึงเอาตังค์ไปแต่งรถเนี่ย เอาตังค์ไปกินข้าวดีกว่าไหม เงินจะไม่มีแดกกันอยู่แล้ว หรือบางคนก็คิดว่า เฮ้ย มันแต่งเนี่ยเอาไปรับสาวหรือเปล่า มาครับ มึงมาฟังด้านดีๆ ของการแต่งรถ ที่มันเป็นปัญหาระดับชาติอยู่ตอนนี้ มาเฮียจะบอกความจริงให้ฟัง เปิดใจรับฟังนะครับ ข้อที่ 1 ตัดปัญหาได้เลยเรื่องเอารถไปรับสาวอะ ไม่มีหรอกครับ เพราะรถพวกประเภทแต่งซิ่งนั้น สาวๆ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ชอบครับ มีมึงนั่นละแปลก ที่ไปเอามันมาเป็นผัว ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาชอบรถเรียบๆ หรูๆ กัน ไอ้พวกประเภทแปะสติกเกอร์ประเภทว่าไม่เคยปากดีอย่าลำบาก ตอนนี้กำลังข้ามให้มองสร้างไปก่อน แต่งฝาหน้าเคฟลาร์ครับ ทำสีกูนึกว่าศาลพระภูมิวิ่งได้ รถประเภทนี้สาวๆ ก็ไม่ชอบกันแหละครับ มันแค่แต่งไปอวดเพื่อนกัน มึงไม่ต้องไปกังวล ยิ่งแต่งเละๆ ยิ่งไม่มีสาวไหนชอบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดไปได้เลย จำไว้ มีมึงอะแปลกที่ไปเอามัน <laughs> ข้อที่ 2 ครับ มึงได้ทลายแผลในใจในวัยเด็กของมันไปเรียบร้อยแล้ว มึงรู้ไหม คนที่แบบว่าชอบการแต่งรถหรือของเล่นหรือโมเดลสะสมอะไรก็ช่างนะครับ ในวัยเด็กมันไม่มีตังค์ ครอบครัวของไอ้พวกเนี้ยจริงๆอะเมื่อก่อนมันก็จน แล้วพอมันโตขึ้นมามันผิดเหรอที่มันอยากจะมีของเล่นสักชิ้นหนึ่ง ส่วนใหญ่ผู้ชายพวกเนี้ยมีปมในใจตั้งแต่เด็กนะครับ อันนี้เฮียไม่ได้ดราม่านะ แต่เฮียพูดเรื่องจริง ให้มันไปเถอะครับ ทำบุญให้มันไปเหอะ 1,000 2,000 ให้มันไปแต่งไปเดือนนึงอะ มึงรู้ไหมมันมีความสุขมากนะ มันคงไม่ได้หมดอะไรมากมายขนาดนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมึงอะได้เป็นผู้สร้างหัวใจให้มันกลับมาพองโตอีกครั้งหนึ่ง ตอนเด็กๆ พ่อแม่ไม่ให้ พอโตมาเมียก็จะไม่ให้อีกเหรอ จริงไหม ทำบุญทำทานให้มันไปเถอะครับ คิดอะไรมาก จริงปะ ดีด้วยซ้ำที่พวกมึงอะที่เป็นเมียๆ หลายๆ นะ จะได้ลบรอยบาดแผลในใจในอดีตตอนเด็กของพวกมันนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 มันรักพวกมึงมากขึ้นแน่นอน ที่พวกมึงเอาเงินไปซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องสำอางมันไม่บ่นสักคำนะ มึงจะเอาตังค์ไปเปย์หมอลำหรือเอาไปเปย์นักดนตรีรถแห่ มันก็ไม่เคยว่ามึง หนำซ้ำเงินเดือนที่มันทำได้มันก็ให้มึงอีก มึงเชื่อเฮียไหม ถ้ามึงให้มันไปแต่งรถอะ มันจะโคตรรักมึงเลย แล้วก็ไอ้ผัวทั้งหลายนะที่มึงได้เงินจากเมียไปแล้วอะ มึงก็รักเมียให้มันมากขึ้นนะครับ เอารถที่มึงแต่งอะจากเงินที่เมียให้อะ พากันขับรถไปกินข้าวครับ พาลูกพาแม่ไปนั่งกินข้าว ทุกอย่างมีความสุขในแฮปปี้จริงๆ และเฮียก็อยากฝากไว้เท่านี้ครับ เพราะนี่มันคือเรื่องจริงที่คุณอาจจะมองข้ามมันไปก็ได้นะ เชื่อเฮียนะครับ เฮียไม่โกหกหรอก